โดยขอกราบสุขสบายดี กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ทั้ง อั่น อเมริกาเนาะ แล้วก็ทุกภาคส่วนทุกมุมโลกเนาะที่ติดตามให้กำลังใจหยาดฟ้า กวีศิลป์เสมอมาเนาะ โดยมื้อนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเนาะ อากาศก็ดีดีพี่น้อง ฝนก็เซาใหม่ใหม่เนาะ แล้วก็มีความคิดฮอดคิดถึงเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาทักทายมาหาพี่น้องหลายมื้อแล้ว เพราะเนื่องจากว่าคาเวียกหลายเนาะ ช่วงนี้ก็เลยเงียบหายไปพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ก็สิมีข่าวคราวเรื่องผลงานเพลงมาอัปเดตเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปเฮ็ดเพลงแล้วก็ปล่อยหลายเพลงหลายช่องเนาะ หลังจากอาทิตย์ก่อนก็แม่นว่าช่องตัวเองเนาะ สิปาลองเบิ่งก็ปล่อยไปแล้วพี่น้อง อั่น เป็นจั่งใดก็ช่วยตำหนิติชมได้เนาะ เพราะว่าบางอย่างก็มันอาจจะบ่ร้อยเนาะ หรือว่าเนื้อร้องทำนองอาจจะมีคำ อืม ที่บ่เหมาะแนวใดก็ อั่น ตำหนิติชมได้เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเพื่อความม่วนเพื่อความบันเทิง หนึ่งว่าเรื่องเพลงเรื่องลำก็บ่ให้โฟกัสเกินไปเนาะ บางเทื่อมันอาจจะพาดพิงนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็ให้คิดว่าเป็นเพลงเพื่อความสุขความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้จริงจังเกินไปเนาะ โดยก็สำหรับมื้อวานนี้ก็ปล่อยอีกกลอนลำหนึ่งทางช่องกกหว้ากลางทุ่งเนาะ อั่น เป็นเมียเชื่องก็เนื้อหาเกี่ยวกับ อั่น การมีรักมีคู่ถูกชู้เพิ่นผัวเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีจริงในสังคมเนาะ เพราะว่าเราก็เอาเรื่องจริงจากสังคมมาประดิษฐ์คิดแต่งเป็นกลอนลำเนาะ ก็สิถูกกับชีวิตผู้หญิงภาคส่วนใดหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าหลงมักผัวเพิ่นแบบว่าก็มีใจมอบใจมอบกายให้ แต่ว่าเซาก็เซาบ่ได้นะพี่น้อง ก็สู้ไปทนไปญ้อนว่าความรักเนาะ ก็เลยเป็นเพลงเป็นนั้นออกมา อั่น แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลองเอาเสียงสดให้พี่น้องเราฟังเนาะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อันว่าสิเฮ็ดให้ฟังตั้งแต่เพิ่นบ่ทันปล่อย ก็บ่มีเวลาเพิ่นปล่อยล่ะ ก็เลย อื้อ สิลองร้องเสียงสดให้พี่น้องเราฟังว่า อั่น มันสิต่างกันแรงบ่ เพราะว่าเสียงสดกับเข้าห้องอัดมันจะต่างกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อั่น ลำก่อนนี้ก็สิมีชื่อว่าน้ำตาเมียเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ ก็ใช้เวลาเขียนมื้อ ใช้เวลาเขียนคือตอนเช้า ตอนแลงซ้อม มื้ออื่นเช้าบันทึก ตอนแลงไปลิปซิงค์พี่น้อง เมื่อยลีลากเรือ <laughs> เนื่องจากว่าตอนเข้าห้องอัดก็แม่นว่าเมารถอีกพี่น้อง เพราะว่ามาแต่ถ่ายลิปซิงค์เพลงมื้อนั้นห้าเพลง ตอนแลงก็มาอัด จักเหือแรงก็พออยากว่า <laughs> อยากแผ่วไปหลายเนาะ พลังเสียงอาจจะบ่ร้อยบ่เต็มปานใดเนาะ เราก็คนต้นทุนเสียงบ่แข็งแรงอยู่แล้วพี่น้อง อั่น ลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ละฮู้แก่ใจ ว่าการเป็นเมียน้อย ลอยผัวเขามันขมขื่น แต่ใจน้องก็ยังเลือน เปื้อนศีลธรรมห้ามบ่ได้ มักไปแล้วบ่สางเศร้า สังคมรุมกล่าวเว้า เมียเขาด่าน้ำตาคู เป็นเมียเสื่องอยู่ในหู อยู่แบบทน เอ้ยทนเจ็บ ซ้ำ ฐานะตำแหน่งเมียน้อย ด้อยค่าเขานินทาประณาม คือข้อหาว่าเป็นมือที่สาม ผิดศีลธรรมบาปกรรมมหันต์ เสียงเขาด่าว่าชั่วพวกอ้อยผัวชาวบ้านทรมานใจเกิน ไผแน่อยากเป็นเมียน้อย ข้อยเองบ่ได้อยากเป็นเด้อเพิ่น มันเจ็บทรวงในเมื่อได้ยินคำว่าส่วนเกิน แนวเป็นน้อยเพิ่นต้องทนหม่นหมอง เฝ้ายืนคงมองทาง ถ้าเพิ่นว่างเมื่อกอด คิดฮอดได้ แต่คอย น้ำตาไหลซึมทั่วเบ้า น้ำตาไหลซึมทั่วเบ้า บ่ฮู้ว่าเขาลอยเมียมาอ้อย ฮักหมดใจได้กลายเป็นน้อยโดยที่บ่จัก บาดฮักแล้วจึงฮู้ว่ามีเมีย เสียที่สายพองอายชาวบ้าน เมียตั้งเจ้าเขามาอยู่นาอีนามาทั่วบ้านประจานน้องว่าควง มีดวงใดคู่เป็นผัวเพิ่น ต้องเผชิญกับคำว่าเมียน้อย ฮักหมดใจถอยบ่ได้แล้วข้อย ขอเป็นเมียน้อย ไผสิปล่อยบ่สน รู้ตนเจ้าของเอาหาย รู้ตนเจ้าของเอาหาย บ่มีไผอยากเป็นน้อยดอกเพิ่น ตกกระเทินเขาแล้วออกยาก ฮักแล้วบ่สร้างเศร้าเป็นเมียซึ่งเขาเว้าดังบ่ได้ บ่มีหญิงคนใด อยากเป็นน้อย อยากเป็น น้อย เออเออ เอยละนา โดยก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็อดสาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเพื่อความม่วนเพื่อความบันเทิงเนาะ ก็บ่ให้โฟกัสหลายว่า อั่น เพลงนี้ผิดศีลธรรมก็แม่นอยู่ มันก็ผิดฮีตผิดคองผิดศีลธรรมคือว่าน่ะพี่น้อง แต่ก็ให้ถือว่าเป็นเพลงเนาะ ฟังเพื่อความม่วนซื่นเพื่อความบันเทิงเนาะ โดย ก็เพลงนี้ก็ปล่อยไปละพี่น้องเนาะ ก็อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีอีกอิหยัง เพลงอยากได้ผัวน้อยเพิ่นว่า ก็สิช่องหยาดฟ้าเองนี่ล่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยฟังช่วยกดไลก์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยปั่นยอดวิวให้แหน่เนาะ บ่ว่าสิช่องพู้นช่องนี้ทุกช่องที่หยาดฟ้า กวีศิลป์ร้องก็ช่วยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยให้กำลังกำลังอกกำลังใจเนาะ โดย อั่น สำหรับสุดท้ายนี้ก็สิบ่มีหยังล่ะพี่น้อง ก็ก็สิได้จบคลิปนี้ลงส่ำนี้เนาะ แล้วก็คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะว่าสินำหยังมาเว้ามาว่ามา อั่น ฝากพี่น้องเราอีกเนาะ บางคลิปอาจจะมีสาระ บางคลิปอาจจะบ่มีสาระเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ฟังไปเบิ่งไปเนาะ บ่เป็นหยัง เพื่อว่าความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ พอได้เห็นหน้าเห็นตาได้ฟังเสียง พอได้จื่อกันนะพี่น้องเนาะ โดย อั่น สุดท้ายนี้ก็หยาดฟ้า กวีศิลป์ก็ขอขอบอกขอบใจทุกภาคส่วนเนาะ ที่ให้กำลังใจ ที่ซัปพอร์ต ที่ตำหนิติชมทุกสิ่งอย่างเนาะ ให้มีการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะ โดยสำหรับหยาดฟ้าเองก็สัญญาเนาะ แล้วก็จะพยายามส่ำเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ ช่วงนี้ก็ยอม ยอมรับว่าบางอย่างอาจจะบ่เลิศเลอเพอร์เฟกต์ ตัวอย่างคืออัดคลิปเราก็บ่ได้ใช้ไมค์พี่น้อง ยังบ่ทันได้ใช้ไมค์ มีแต่ใช้ อั่น จั่งซี้ บางเทื่อเสียงอาจจะค่อย จะบ่ได้ยินชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะ แต่ว่า อั่น ก็สิพยายามว่าให้มันออกมาดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะให้ภาพเสียงคมชัดเนาะ โดยนี้สำหรับ อั่น ตอนนี้ก็อดสาเบิ่งอดสาฟังแบบจั่งซี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซามว่า อือ อือ โอกาสดี ซามว่าฟลุก ซามว่าได้สิ่งที่คาดหวังไว้ อาจจะได้เบิ่งได้ฟังได้ชม อั่น เสียงพากย์ที่ประทับใจเนาะ โดยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ แล้วก็ทุกท่านที่ผ่านมาเบิ่งมาชม จงอยู่ดีมีสุข เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอให้รักหยาดฟ้า กวีศิลป์คนนี้อยู่ในอกอ้อมใจตลอดไปนานนานเด้อพี่น้องเด้อ ไปละเด้อ